เฮ็ดของหวานเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ นี่นะ มันแก้วนะ มันแก้ว ถ้าเป็นมันแครอท อีกภาษาหนึ่งนะ มันแครอท มันแก้ว เฮาเฮ็ดเป็นข้าวต้มขนม เฮ็ดเป็นของหวานกินเนาะค่ะเนาะ กะเป็นอาหารว่างนี่ล่ะ ของเฮานี่ล่ะ กินข้าวกินน้ำแล้วก็มีข้าวต้มขนม มีของหวานกินเนาะค่ะเนาะ วิธีเฮ็ดก็คือปอกเปลือกออกก่อนเนาะ นะ ปอกเปลือกออก นี่ มันแครอท ปอกเปลือก ปอกเปลือกมัน ปอกเปลือกมัน นี่ก็เป็นมันแครอท มันเทศล่ะ มันเทศ มันแครอท ปอกเปลือกออกเนาะ ปอกเปลือก ปอกออกให้มันเบิดนั่นล่ะ จั่งแถวๆ นี้นะ มันแครอทนะจ๊ะ หัวใหญ่ๆ มันแก้วเนาะค่ะ มันแก้ว ถ้าอีกภาษาหนึ่งกะมันแครอท แล้วแต่สิเอิ้นเนาะ แล้วแต่จะเรียกเด้อ แล้วแต่จะเรียก มันแก้ว มันแครอท ใส่ได้สองชื่อ หั่น ฝาน ฝานแล้วก็มาหั่น หั่น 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 เนื้อมันแน่นมากเลยอะ เนื้อแน่นมากเลย สำหรับมันอันนี้นะ นี่ สมชื่อนะ สมชื่อมันแครอท เนื้อแน่นมาก เนื้อสวย เนื้อแน่นมากเลย มันแครอท มันแครอทเด้อค่ะ มันแครอท นี่นะ มันแครอทค่ะ เฮาก็หั่น หั่น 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 หั่นไปชิ้นพอดีคำนะ เอา แล้วแต่เนาะว่าสิหั่นแบบใดเนาะ ขอให้แต่มันอย่าคับ อย่าใหญ่หลาย อย่าน้อยหลายนั่นล่ะ พอดีกิน พอดีกินเนาะค่ะเนาะ เนื้องามมากเลย นี่นะ หั่นแล้วก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สีสันเนาะ สีสันก็คือแครอทแหละ กะมันแครอทเนาะค่ะ ใส่กะทิเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ใส่กะทิ ต้มไปเนาะค่ะเนาะ ต้มกะทิไปก่อนสักพักนึงเนาะค่ะ เกลือแหน่จักหน่อย เอามันใส่เลยเด้อค่ะ ถ้าอันนี้เราก็เอามันใส่ต้มกับกะทิไปเลยเนาะ นี่ล่ะ พอกะทิเดือดจักหน่อยขึ้นมานี่ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ก็เอามันใส่เลย ข้างนอกก็จะได้ประมาณนี้ล่ะ เติมน้ำ เติมน้ำตาลเข้าไปเนาะ ตาลมะพร้าวเด้อค่ะ ใส่เข้าไป น้ำตาลมะพร้าวนี่สิให้กลิ่นหอมเนาะ น้ำตาลทรายเนาะค่ะ เติมน้ำไปแน่พอท่วมมันเนาะค่ะเนาะ เอาแค่พอท่วมมันเด้อค่ะ นี่ล่ะ เฮ็ดหวาน เฮ็ดบวด เขาเอิ้นบวดมัน บวดหวาน บวดหยังนั่นล่ะ มันก็บ่ได้ยากดอกเนาะ วิธีง่ายๆ เฮาก็เฮ็ดกินอยู่บ้านเอาเนาะ คนไว้แน่เด้อค่ะเด้อ บ่ให้ไอ้น้ำตาลมันติดก้นหม้อเนาะ เฮาก็คนๆ ไว้แน่นะ ให้น้ำตาลละลายเบิดนี่ล่ะ ความหวานก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็เติมน้ำตาลเอาเองเลย นี่นะ เฮาเบิ่งว่าถ้าแม่นว่ามันสุกมันเปื่อยแล้วก็ถือว่าใช้ได้เนาะค่ะเนาะ นี่นะ นี่ มันสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ มันสุกแล้วก็พอเนาะ ก็ถือว่าพร้อมกินน่ะนะ เฮาก็ปิดแก๊สไปเลย ก็กินได้แล้วนะ ถือว่ากินได้แล้ว ของหวานเนาะค่ะ ของหวาน หลังอาหารเนาะ หลังของคาวเนาะ หลังกินข้าวกินน้ำ เฮาก็มีของหวานกินเนาะค่ะ แล้วๆ มาเด้อ อาหารว่างเนาะค่ะ อาหารว่าง กินกินนะ มีหยังก็กินไปเนาะค่ะเนาะ